สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมห้องเช่าของเรากันนะคะ ที่ใจกลางเมืองพัทยาใต้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ UNIXX South Pattaya ใต้ค่ะ ยูนิคเป็นคอนโด high-rise บนเนินเขาทำเลดีเยี่ยม ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวอย่าง Walking Street และชายหาดพัทยาเพียงไม่กี่นาทีค่ะ ห้องนี้มีขนาด หกสิบสาม ตารางเมตรนะคะ อยู่บนชั้น ยี่สิบสอง เป็นแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ตกแต่งพร้อมอยู่เฟอร์นิเจอร์ครบครันนะคะ แถมยังมีโซนครัว built-in สำหรับการทำอาหารด้วยค่ะ จุดเด่นของห้องนี้นะคะ เป็นวิวจากชั้น ยี่สิบสอง เปิดกว้างแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส หรือสวนสีเขียวสบายตา ด้านหน้าโครงการยังมีร้านค้าด้วยนะคะ UNIXX South Pattaya ใต้นะคะ วันนี้พร้อมให้คุณเข้าพักแล้ว หากสนใจติดต่อทาง ไลน์ หรือว่าแชทติดต่อดาวมาได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ